สวัสดีครับนักเรียนที่ น่ารัก <laughs> วันนี้ เราก็มาพบกันต่อนะครับกับภาคสองของการหาความต่างของเฟสระหว่างจุดสองจุดนะครับโดยอาจารย์เอ็มเหมือนเดิมนะครับผมเพราะเรามาดูว่าการหาความต่างเฟส ที่เราจะเรียนในวันนี้จะเป็นลักษณะของโจทย์ที่มัน advance มากกว่าเดิมนะครับเข้มข้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก่อนอื่นเราก็ขอทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สูตรแรกนะครับก็คือเดลต้าซีตาเท่ากับสองพายคูณด้วยเดลต้า x ส่วนด้วยแลมด้านะครับถ้าเราแทนตัวสองพายมุมมุมความต่างเฟสที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเรเดียนสูตรนี้เมื่อโจทย์บอกระยะระหว่างจุดสองจุดมานะครับผมเราก็จะ เอามาใช้ในสูตรนี้แทนถ้าเกี่ยวข้องกับระยะนักเรียนจำไว้เลยนะครับมันเกี่ยวข้องกับแลมด้านะครับอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าเดลต้าซีตาเท่ากับสองพายคูณด้วยเดลต้าทีส่วนด้วยคาบนะครับเหมือนกันถ้าโจทย์บอกเกี่ยวกับเวลาระหว่างจุดสองจุดเราก็ใช้สูตรนี้ในการแก้โจทย์ปัญหานะครับผมหน่วยที่ออกมาเป็นเรเดียนนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์บอกความต่างเฟสเป็นองศาตัวสองพายในสูตรนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับ วันนี้เราก็มาดู โจทย์นะครับ โจทย์ภาคสองของเราวันนี้จะเป็นโจทย์ลักษณะที่มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับ จากของเดิมเราเรียนไปสี่ตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับวันนี้ก็จะเพิ่มอีกตัวอย่าง สองตัวอย่างครับเพิ่มตัวอย่างมาให้สองตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ห้ากับตัวอย่างที่หกนะครับเราดูตัวอย่างที่ห้ากันก่อนนะครับ ตัวอย่างที่ห้าบอกว่า คลื่นผิวน้ำต่อเนื่อง กระจายออกจากแหล่งกำเนิดซึ่งมีความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็มีอัตราเร็ว ของคลื่นเท่ากับ สี่สิบ เซนติเมตรต่อวินาทีณ ตำแหน่งที่อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเป็นระยะ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรจะมีเฟสต่างกันกี่องศาครับ เห็นนะครับ ครูจะให้เวลาคิดนิดหนึ่ง ลักษณะโจทย์ก็จะแตกต่างไปแล้วนะครับ วิเคราะห์โจทย์นะครับ ความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ตัวนี้คือตัวแปร F นะครับมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เฮิรตซ์ซึ่งเฮิรตซ์ก็เป็นหน่วยที่เราต้องการใช้นะครับ ต่อไป ตามสไลด์นะครับมีอัตราเร็วเป็น สี่สิบ เซนติเมตรต่อวินาทีได้ V เป็น สี่สิบ เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ระยะทาง ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร พอดีโจทย์ข้อนี้บอกว่าห่างจากแหล่งกำเนิดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดสองจุดเราสามารถหาได้เลยนะครับว่ามีระยะต่างกันเป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ลบด้วย ยี่สิบ ออกมาเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตรนะครับ พอดีว่าคลื่นขบวนเดิมใช่ไหมครับ ระยะทางออกจากแหล่งกำเนิดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถลบกันได้ตรงๆเลยนะครับ เอาไป จะมีเฟสต่างกันกี่องศา แสดงว่าโจทย์ถามหาอะไรครับ ถามหาเดลต้าซีตานะครับ ว่าเดลต้าซีตาตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวข้องกับเดลต้า x เกี่ยวข้องกับเดลต้าซีตาหรือความต่างเฟส แสดงว่าเกี่ยวข้องกับระยะต้องหาอะไรครับ หาตัวความยาวคลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาความยาวคลื่นก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก ลงมือเลยครับขั้นแรกเราหาแลมด้าใช่ไหมครับ แลมด้าจากบทเรียนเรื่องส่วนประกอบของคลื่นเราพิสูจน์กันมาแล้วนะครับว่ามีสูตรก็คือ v เท่ากับ f แลมด้านะครับผม เพราะเราจะหาแลมด้าเราก็เอา f ตัวความถี่ตัวนี้มาหาร v ใช่ไหมครับ เพราะว่าแลมด้าจะได้เป็นสูตรเป็น v ส่วนด้วยแลมด้า แลมด้าเท่ากับ v ส่วน f นะครับผม ขอโทษนะครับ จากแลมด้าเท่ากับ v ส่วน f v เรากำหนดเป็น สี่สิบ เซนติเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับ ส่วนตัว f หน่วยออกมาเป็นเฮิรตซ์นะครับ ครูแทนค่าลงไป แต่ครูยังไม่ได้เปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแลมด้าที่ออกมาหน่วยของแลมด้าจะต้องเป็นเซนติเมตรนะครับ ระวังด้วย ถ้า v ตัวนี้เป็นเมตรต่อวินาที หน่วยของแลมด้าจะออกมาเป็นเมตรนะครับแต่ตรงนี้ครูไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแลมด้าตรงนี้ต้องออกมาเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้การหาแลมด้าออกมาเป็น สอง เซนติเมตรนะครับ หรือความยาวคลื่นนั่นก็ สอง เซนติเมตรนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็ต้องมาหาความต่างเฟสแล้วว่าความต่างเฟสเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็อยากรู้เดลต้าซีตาเหมือนเดิม ข้อเมื่อกี้แลมด้าเราได้เป็นสองเซนติเมตรใช่ไหมครับ จากสูตร เดลต้าซีตาเท่ากับสองพายคูณด้วยเดลต้า x หารด้วยแลมด้า แต่เดลต้า x และความยาวคลื่นหน่วยบังคับของเรามีหน่วยเป็นเมตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นครูเปลี่ยนหน่วยของเดลต้า x ก่อนนะครับ จากหนึ่งเซนติเมตรเปลี่ยนเป็นเมตรก็ต้อง หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเดลต้า x ของเราออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตรนะครับ ต่อไปตัวแลมด้า สองเซนติเมตรเราก็ต้องหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ตามกรอบสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้าก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตรนะครับ คราวนี้เราได้ทั้งตัวแลมด้า x อ่า ตัวเดลต้า x แล้วก็ตัวแลมด้า อยู่ในหน่วยที่เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราแทนในสูตรเลยครับ จากสูตรนะครับเดลต้าซีตาเท่ากับสองพายคูณด้วยเดลต้า x หารด้วยแลมด้านะครับสองพายเราค้างไว้นะครับ เพราะเราจะหาเราหาเป็นเรเดียนละกันเดลต้า x คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครูย้ายลงมาแทนในสูตรนะครับ ส่วนแลมด้าคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครูย้ายลงมาแทนแลมด้านะครับ ครูเลื่อนจุดนะครับ ตัดระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็เหลืออัตราส่วน หนึ่งต่อสอง นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งคูณสองพายก็กลายเป็นสองพายนะครับ ส่วน สอง เพราะฉะนั้นตัดกันก็เหลือพายนะครับ พายเปลี่ยนเป็นองศาก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เลยว่าคลื่นขบวนนี้ มีความต่างเฟสเป็นเท่ากับ พายหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ระยะทางที่โจทย์กำหนดให้ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรตรงนี้นะครับ มีเฟสต่างกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรือพายเรเดียนนะครับ ไปดูตัวอย่างที่หกนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ ตัวอย่างที่หกบอกว่าจากรูป P เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นที่มีคาบเท่ากับ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบสาม วินาที จุด Q และจุด R อยู่ห่างจากจุด P เป็นระยะ สิบสอง และ สิบสี่ เมตร ตามลำดับ ถ้าคลื่นเคลื่อนที่มาถึงจุด P และจุด Q มีเฟสต่างกัน สองร้อยเจ็ดสิบ องศา จงหาอัตราเร็วคลื่น คลื่นขบวนเดิมใช่ไหมครับ แล้วก็ ออกจากแหล่งกำเนิดเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นก็คิดแบบข้อเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับ วิเคราะห์โจทย์นะครับ ตามสไลด์ครูนะครับวิดีโอของครูพบว่าที่ครูขีดเส้นสีเหลืองตรงนี้คาบเท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสามวินาทีตัวแปรตัวนี้คือตัวแปร t ใหญ่นะครับตัวแปรคาบเราก็ได้ออกมาเป็น ดังสไลด์นะครับต่อไประยะทางสิบสองเมตรและสิบสี่เมตรตัวนี้เราหาตัวเดลต้า x ได้นะครับเท่ากับสิบสี่ลบด้วยสิบสองเท่ากับสองเมตรนะครับผม ต่อไปมีเฟสต่างกันเป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับตัวนี้เป็นตัวเดลต้าซีตาเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับโจทย์อยากรู้ว่าอัตราเร็วของคลื่นก็คือตัว v เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะ v มันก็มีสูตรเดียวใช่ไหมครับก็คือ v เท่ากับ f lambda นะครับแสดงว่า โจทย์ขาดตัว f ใช่ไหมครับแล้วก็ขาดตัว lambda ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ หาทั้ง f แล้วก็ lambda เพราะฉะนั้นครูจะ หา lambda ก่อนนะครับผม นักเรียนลงมือเลยครับ หาความยาวคลื่น จากสูตรเดลต้าซีตาเท่ากับสองพายคูณด้วยเดลต้า x หารด้วยแลมดาเพราะโจทย์บอกเดลต้า x มาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็ต้องหาก็คือหาแลมดามาครูย้ายนะครับเพราะฉะนั้นแลมดาตัวนี้ครูย้ายขึ้นไปคูณนะครับเดลต้าซีตาย้ายลงมาก็จะกลายเป็นแลมดาเท่ากับสองพายคูณเดลต้า x หารด้วยเดลต้าซีตานะครับ ครูแทนค่าเลย ในเมื่อโจทย์กำหนดเดลต้าซีตานะครับตรงที่ครู point ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นองศาเพราะฉะนั้นครูก็จะเปลี่ยนสองพายตัวนี้นะครับให้กลายเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับโดยการคูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนพายเข้าไปนะครับครูเปลี่ยนอัตโนมัติตรงนี้ก็กลายเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับผมเดลต้า x เป็นสองเมตรนะครับหน่วยเมตรแล้วครูเอามาแทนเลยนะครับส่วนเดลต้าซีตาเป็นหน่วยเป็นองศานะครับครูแทนเป็นสองร้อยเจ็ดสิบนะครับต่อไปครูตัดด้วยเก้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นตัวบนเก้าสิบคูณด้วยสี่ก็กลายตัดแล้วเหลือสี่นะครับส่วนตัวล่างตัดแล้วเหลือสามนะครับสี่คูณสองก็ได้เป็นแปดใช่ไหมครับส่วนด้วยสามเพราะฉะนั้นเราหาแลมดาออกมาเป็นแปดส่วนสามหน่วยบังคับก็คือเมตรนะครับเพราะว่าทุกอย่างเราแทนเป็นหน่วยบังคับไปแล้วเพราะฉะนั้นความยาวคลื่นนะครับเราได้ออกมาเป็นแปดส่วนสามเมตรนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับหาความถี่มาหรือถ้าเราไม่ได้ใช้สูตรที่ครูกำหนดไว้ให้เราก็ใช้อีกสูตรหนึ่งได้นะครับ แลมด้าเราได้มาแล้วใช่ไหมครับคาบก็ข้อเมื่อกี้บอกมาแล้วหาอัตราเร็วจาก v เท่ากับ f แลมด้าหรือ f เท่ากับเศษหนึ่งส่วนคาบใช่ไหมครับเราก็เอาคาบมาหารได้นะครับเราเปลี่ยนเป็นอีกสูตรหนึ่งเลยเพราะเรารู้คาบแล้วแทนเลยนะครับ v เท่ากับแลมด้าส่วนด้วยคาบแลมด้าคือแปดส่วนสามส่วนคาบก็คือหนึ่งคูณด้วยสิบยกกำลังลบสามนะครับเลขยกลบนะครับเราดูต่อเลขยกกำลังนะครับสิบยกกำลังลบสามอยู่ด้านล่างย้ายขึ้นไปก็กลายเป็นสิบกำลังสามใช่ไหมครับเพราะอัตราเร็วได้เป็นแปดส่วนสามคูณสิบยกกำลังสามเมตรต่อวินาทีนะครับนะครับเราได้อัตราเร็วมาแล้วก็คือแปดคูณแปดส่วนสิบไม่ใช่ขอโทษครับแปดส่วนสามคูณด้วยสิบยกกำลังสามนะครับผมโจทย์ก็ไม่ยากนะครับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนครูเท่านี้นะครับนักเรียนก็ลองไปทบทวนกับเทปที่แล้วกับเทปนี้นะครับถ้าสงสัยตรงไหนนะครับนักเรียนก็อีเมลมาที่อีเมลของครูนะครับหรือไม่ก็ Facebook ของครูได้นะครับวันนี้ครูต้องขออภัยในความผิดพลาดของครูอาจจะมีพูดผิดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนักเรียนก็ติชมให้คำแนะนำอะไรครูได้นะครับเพื่อการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับผมครับสวัสดี